เราจะมาพูดกันในเรื่องของการทำฟันที่เป็นแบบทั้งปากด้วยการใช้รากฟันเทียม หรือที่เราเรียกว่า ALL ON ครับ บางคนไข้ถึงต้องใส่รากฟันเทียม 6-8 ตัวมากกว่า 4 ตัว คนไข้ที่มาปรึกษา ALL ON เนี่ยมักจะเป็นคนที่กระดูกหาย เหมือนกับเราปลูกบ้าน ถ้าเราปลูกบ้านแล้วเรามีเสาเข็มที่ไม่ดี เสาเข็มก็ขยับไปขยับมาบ้านมันก็จะพังง่าย สวัสดีครับ ก็พบกับ DENTOPTALK EP 2 นะครับ ในวันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม EP 1 กันอย่างล้นหลามนะครับ ใน EP 1 เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของทันตกรรมชะลอวัย ซึ่งเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหม่นะครับ แต่ว่าบนความใหม่เนี่ยก็จะมีพื้นฐานเก่าๆดั้งเดิมอยู่นะครับ อันนี้เราจบกันไปแล้วใน EP 1 นะครับ วันนี้ EP 2 เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของการทำฟันที่เป็นแบบทั้งปากด้วยการใช้รากฟันเทียม หรือที่เราเรียกว่า ALL ON ครับ คราวนี้การทำฟันทั้งปากที่เราเรียกว่า ALL ON เนี่ยมันเป็นไปมายังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเริ่มทำการรักษารากฟันเทียมทั้งปากกับคนไข้เนี่ยมาตั้งแต่ 2006 นะ แต่ทฤษฎีเนี่ยออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว โดยหลักๆก็คือคุณเปาโล เมาโรนะครับที่เป็นคนให้กำเนิดเรื่องทฤษฎีของ ALL ON 4 อย่างที่เราทราบกันนะครับ หลังจากที่มีทฤษฎีของ ALL ON 4 เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการ modify ต่างๆ ในการที่จะใช้รากฟันเทียม ช่วยคนไข้ที่ไม่มีฟันเลยในขากรรไกรไม่ว่าจะเป็นขากรรไกรบนขากรรไกรล่าง ด้วยการใส่รากฟันเทียม แล้วก็ใส่ตัวฟันติดแน่นให้กับคนไข้ การทำลักษณะแบบนี้เนี่ยมีความหลากหลาย มีทฤษฎีเบื้องหลังอยู่มากมายนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะได้มาคุยกันในรายละเอียดของการทำ ALL ON กันครับ ปัญหาที่คนไข้มักจะมาหาหรือว่าถูกส่งตัวมาหาเพื่อที่จะทำการรักษารากฟันเทียม หรือระบบ ALL ON เนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่พบบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือคนไข้เนี่ยไม่มีฟันมาแล้ว เคยใส่ฟันปลอมถอดได้ ที่รู้สึกว่ามันไม่ติดแน่นแล้วมันก็ไม่แข็งแรง แล้วฟันปลอมก็จะขยับไปขยับมาอยู่ตลอดทำให้เสียบุคลิกภาพ ประเด็นที่ 2 ก็คือคนไข้ที่กำลังจะสูญเสียฟันทั้งปาก ยังมีฟันเหลืออยู่บ้าง คือมันไม่สามารถใช้งานได้ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็มีความประสงค์ที่จะทำรากฟันเทียม แต่เนื่องจากว่า budget จำกัด ก็คือตั้งเป้าเลยว่าจะรอฟันหมดปากแล้วจะมาทำรากฟันเทียมรองรับฟันปลอมนะครับ เพราะฉะนั้น 2 กลุ่มนี้จะเป็นคนไข้กลุ่มหลักๆเลยที่จะถูกส่งตัวมาปรึกษาสำหรับการทำรากฟันเทียมรองรับฟันปลอมครับทำไมการทำรากฟันเทียมแบบอ่อนๆในคนไทยถึงจะมี complication หรือปัญหามากกว่าในฝรั่ง ต้องย้อนกลับไปสมัยที่เริ่มทำตั้งแต่ปี 2006 อย่างที่บอกว่าทฤษฎีมันเพิ่งเริ่มออกมา ดังนั้นเนี่ยคุณหมอที่รับการ train ในการทำเนี่ยอาจจะมีไม่มาก คราวนี้เราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้อย่างจริงจัง หรือว่าวิธีการทำที่ถูกต้องกอบกับตัวโครงสร้างของคนเอเชียเองที่อาจจะมีกระดูกที่น้อยกว่า เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวรากฟันเทียมเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระดูกน้อยเนี่ย ความเสี่ยงก็จะสูงมากขึ้น ในคนต่างชาติที่มีตัวโครงสร้างที่ใหญ่กว่า คนไทยก็อาจจะมีความได้เปรียบกว่า โดยประสบการณ์ที่ทำทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวกระดูกหรือโครงสร้างที่เล็กหรือใหญ่อย่างเดียว แต่มันอยู่ด้วยเทคนิคของการทำแล้วก็เทคนิคการวางแผน แล้วก็เทคนิคของการใช้ investigator หรือว่าพวก X-ray CT scan โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันก็คือการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในการช่วยทำครับ บางคนไข้ถึงต้องใส่รากฟันเทียม 6-8 ตัวมากกว่า 4 ตัวในต่อขากรรไกรหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆ Original ที่เปาโลมาโลแนะนำมาเนี่ยมันคือ All on 4 ซึ่งเขาพบแล้วว่าเพียงแค่ 4 เนี่ยเพียงพอต่อการที่จะรองรับตัวฟันปลอมที่จะใช้บดเคี้ยวได้นะครับ จริงๆ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมี professor Bremmer ก็แนะนำการทำเป็นลักษณะเหมือน All on 5 ใช้ 5 ตัว แต่เปาโลมาโลเขาพบว่า 4 ตัวเนี่ยเพียงพอ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนพยายามศึกษาวิจัยมากมายนะครับในการที่จะดูว่าเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ โดยสรุปรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย minimum คือ 4 การที่เราจะทำ6หรือ 8 เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นการเพิ่มความแข็งแรง และก็สามารถใช้กระดูกที่คนไข้ยังมีเหลืออยู่เนี่ยในการที่จะเพิ่มตัวรากฟันเทียมเข้าไป ป้องกันว่าในอนาคต ถ้ามีรากฟันเทียมตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา สามารถที่จะเอาออก แล้วก็ยังคงใช้ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็น 7 หรือจะเป็น 5 support หรือว่ารองรับตัวฟันปลอมได้อยู่ ใน All on ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีของดิจิทัลเนี่ยมีหลายคนถามว่ารากฟันที่เหลืออยู่ หรือฟันที่ยังไม่ได้ถอนทิ้งเนี่ยมีประโยชน์ในการช่วยทำอะไรบ้างไหม แน่นอนอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลย เวลาเราใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีออกแบบการทำ all on หรือว่าการทำฟันบนรากฟันเทียม 4-6 ตัวเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือตัว transition ตัว registration ที่เราเรียกว่า hard tissue ที่มันจะสามารถเห็นได้ทั้งจาก intraoral scan หรือว่าไฟล์ที่มันเป็นการพิมพ์ปาก ไฟล์ที่มาจาก DICOM ที่มาจาก X-ray เพราะฉะนั้นถ้ามันมีฟันเหลืออยู่ เราจะสามารถใช้ข้อมูล 2 อันเนี้ยซ้อนทับกันก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนถอนฟันซี่นั้น แล้ววางแผนใส่รากฟันเทียม ถ้าเราไม่มีฟันเลย คนไข้เดินเข้ามาไม่มีฟันมีแต่เหงือก สแกนในปากเนี่ยเราจะได้เหงือก แต่พอเราส่งคนไข้ไป CT scan ปุ๊บเนี่ยเหงือกจะไม่เห็นในเอ็กซเรย์จะเห็นกระดูก เพราะนั้นถ้าเอาข้อมูล2อันนี้มาซ้อนทับกัน เราจะไม่มีจุด merge หรือว่าจุดที่จะหาความสัมพันธ์กันระหว่าง 2 ข้อมูลอันนี้ มันจะต้องไปอาศัยเทคนิคอื่นในการช่วย merge อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นมันก็จะยุ่งยาก ถ้าคนไข้ยังมีฟันเหลืออยู่นะ ไม่ได้แย่ขนาดที่จะต้องถอนทันที ยุกดิกดุกดิกหลุดอย่างเงี้ยนะ พยายามเก็บไว้ก่อน และเอาไว้ใช้ในการวางแผนและดีไซน์สำหรับการทำรากฟันเทียมแบบ all on ได้ครับ ในกรณีที่กระดูกน้อยมากนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้กระดูกบริเวณอื่น เช่น tuberosity pterygoid หรือว่าแม้กระทั่งไปที่กระดูกโหนกแก้มหรือ zygoma อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน advance ของตัว all on ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โดยปกติแล้วในคนไข้ที่สูญเสียฟันทั้งปากเยอะๆเนี่ยเราจะพบอยู่แล้วว่าฟันที่เหลืออยู่เนี่ยกระดูกเนี่ยจะค่อนข้างละลาย ทั้งในแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง คนไข้กลุ่มนี้จะมีจำนวนหรือว่าปริมาณของกระดูกที่ค่อนข้างจำกัด อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือว่า 4 เนี่ยคือขั้นต่ำขอให้หาพื้นที่ของกระดูกให้เราได้ 4 ตำแหน่งของการใส่รากฟันเทียมได้นี่ก็ทำให้เราสามารถสร้างหรือว่า reconstruct ตัวฟันให้กับคนไข้เพื่อแก้ไขการบดเคี้ยวได้แล้ว แต่บางครั้งจริงๆเลยในกรณีที่แม้กระทั่ง 4 ตัวของรากฟันเทียมเนี่ยยังใส่ไม่ได้เนี่ยอันนี้แหละก็จะเริ่มมีปัญหาแล้ว เราก็จะต้องมองหากระดูกบริเวณอื่น เช่นตัว pterygoid นะครับหรือว่า tuberosity ทางด้านหลัง ลึกๆกับอีกอันนึงก็คือกระดูกโหนกแก้มตรงบริเวณนี้นะครับกระดูกโหนกแก้มตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถช่วยยึดตัวรากฟันเทียม เพื่อที่จะเอามายึดกับตัวฟันปลอมได้ แต่ว่าแน่นอนขั้นตอนและก็การทำก็จะยุ่งยากมากขึ้น คนที่จะทำก็จะต้องมี experience หรือว่ามีประสบการณ์ในการทำข้อดีหรือข้อด้อยของการฝังรากฟันเทียมแบบเอียงกับแบบตรงเนี่ยคืออะไร ต้องย้อนกลับไปอย่างที่พูดตอนต้นเรื่องของปริมาณกระดูก ถ้าปริมาณกระดูกดีเนี่ยเราสามารถใส่รากฟันเทียมตรงๆ ความยาวของรากฟันเทียมที่ยึดอยู่ในกระดูกที่เพียงพอจะช่วย support ตัวฟันปลอมให้กับคนไข้ได้ แต่หลาย ๆ ครั้งคนไข้ที่มาปรึกษา All on เนี่ยมักจะเป็นคนที่กระดูกหาย พอกระดูกหายปุ๊บเนี่ยในส่วนของกระดูกขากรรไกรไม่ว่าจะเป็นข้างบนซึ่งมีไซนัสหรือข้างล่างซึ่งมีเส้นประสาทใหญ่อยู่ เราจะมีข้อจำกัดในการที่จะฝังรากฟันเทียมตรงๆ เพราะถ้าเราฝังตรงและต้องการความยาว มันจะไปโดนตัวไซนัสหรือว่าตัวเส้นประสาทได้ เราจึงใช้ทฤษฎีของการฝังเอียง เพื่อที่จะยืดความยาวของรากฟันเทียม ให้รากฟันเทียมอยู่ในกระดูก และยังมีความยาวที่เพียงพอในการที่จะรองรับฟัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมันจะเอียงไปทางด้านหลัง เพื่อยืดการเพิ่มจำนวนฟันให้มากขึ้นนะครับ อันนี้เลยเป็นทฤษฎีที่เกิดการฝังรากฟันเทียมแบบเอียง เพื่อเพิ่มความยาวรากฟันเทียม และเพื่อยืดความยาวของจำนวนฟันที่เราต้องการจะทำฟันให้กับคนไข้ ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีในการช่วยทำรากฟันเทียมแบบทั้งปากมากขึ้น อย่างที่พวกเราทุกคนก็ทราบอยู่นะครับ และรวมถึงเราก็มีงานวิจัยที่รองรับทางด้านนี้อยู่เป็นปริมาณหนึ่ง อย่างที่เมื่อกี้บอกคือสมัยเริ่มทำ All on เมื่อปี 2006 เนี่ย ระยะเวลาในการทำ All on ตั้งแต่ฝังจนเสร็จ เขาบอกไว้เลยสมัยนั้นคือต้องภายใน 72 ชั่วโมง ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของ stability ของตัวรากฟันเทียมที่กำลังจะลดลงหลังจากที่เราฝัง ข้อที่ 2 คือให้เวลากับงานแลบเราทำเสร็จปุ๊บเราจะต้องพิมพ์ปากส่งแลบแลบก็ขึ้นงาน กลับมาทดสอบครั้งที่ 1 ทดสอบครั้งที่ 2 จนใส่งานเสร็จเนี่ยภายใน 72 ชั่วโมงเนี่ยจะได้ผลสำเร็จที่ค่อนข้างสูง แต่ในปัจจุบันด้วยดิจิทัลเทคโนโลยีเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่ารากฟันเทียมที่เราจะใส่เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณไหน จากโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่า Virtual Implant Planning Software ด้วยซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยมัน require data จาก CT scan ถ้าเรามี CT scan เอาเข้าไปในซอฟต์แวร์ เรามีแบบพิมพ์ปากของคนไข้ที่เป็น intraoral scan นำเข้าไปไว้ในซอฟต์แวร์ 2 ข้อมูลนี้สามารถที่จะ merge แล้วก็ทำให้เราสามารถวางแผนในส่วนของ virtual implant position ได้ รวมไปถึงการเตรียมในเรื่องของฟันในอนาคต เรารู้ก่อนเลยว่าฟันในอนาคตของคนไข้เนี่ยจะอยู่ตรงตำแหน่งไหน และมีความสัมพันธ์กับความสวยงามของใบหน้าของคนไข้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเมื่อเราเตรียมฟันไว้ก่อนเลยนะ จากนั้นเนี่ยเราวางแผนการใส่รากฟันเทียมไว้ โดยใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยช่วยในการใส่รากฟันเทียมที่เขาเรียกว่า digital guide หรือว่า guided surgery นะครับ กับอีกอันนึงที่เราทำวิจัยเยอะก็คือพวก navigation ก็จะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้เราสามารถฝังรากฟันเทียมตามแผน once ที่เราวางแผนล่วงหน้าแล้ว ใส่รากฟันเทียมได้ตามแผนแล้ว ตัวฟันปลอมที่เราเตรียมไว้เนี่ยสามารถสวมลงไปบนตัวรากฟันเทียมที่เราใส่ตามแผนได้ทันทีเคส all on เนี่ยเราจะถอนฟันให้เสร็จก่อน หรือเราจะใส่รากฟันเทียมพร้อมกันถอนฟัน เราจะเลือกยังไง ในอดีตเนี่ยมันจะมีได้หลายทฤษฎีเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เราจะเตรียมช่องปากของคนไข้เพื่อให้มันเป็นลักษณะเหมือนฟันปลอมทั้งปากด้วยการถอนฟันก่อน จากนั้นเนี่ยทำฟันปลอมให้กับคนไข้ ใช้งานฟันปลอมอยู่สักพักหนึ่งจนเหงือกและกระดูกหายปริมาณหนึ่ง เราถึงจะค่อยเริ่มใส่รากฟันเทียมแบบ all on เทคนิค อันนี้ก็เป็นวิธีทำแบบดั้งเดิม ในปัจจุบันเราก็เริ่มมีการทำรากฟันเทียมแบบที่ทันทีก็คือถอนฟันแล้วใส่รากฟันเทียมเลย เราสามารถ adapt เทคนิคนี้มาใช้กับ all on ได้เหมือนกัน เมื่อเรารู้ว่าตำแหน่งรากฟันเทียมตรงไหน แล้วก็มีฟันที่เราจะต้องถอนด้วย เราสามารถที่จะถอนฟัน แล้วก็ใส่รากฟันเทียม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่เราถอนฟัน หรือตำแหน่งที่อยู่ข้างเคียงก็ตาม ถ้าเรามี Digital Planning หรือเรามี Virtual Planning เนี่ยเราสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้ตั้งแต่แรกเลยว่า ตัวรากฟันเทียมที่จะใส่ลงไปในกระดูกนั่นน่ะมันจะมีความแน่นในกระดูกมากน้อยแค่ไหน แต่ในอดีตที่เราไม่มีดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยเราจะไม่สามารถเห็น เราจะต้องอาศัยความรู้สึก เวลาที่เราไขตัวรากฟันเทียมเนี่ยลงไปในกระดูก แล้วค่อยมาเดากันอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันแน่นเราก็จะไปต่อแบบทันที แต่ถ้ามันไม่แน่นเราจะต้องทิ้งทั้งหมดไว้ แล้วก็ใช้ฟันปลอมที่เราต้องเตรียมไว้เนี่ยให้กับคนไข้ใส่ไปก่อน จนกว่า รากฟันเทียมจะยึดกับกระดูกแน่น แล้วเราถึงค่อยต่อตัวฟันขึ้นมาให้กับคนไข้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะต้องมีข้อมูลจาก CT scan ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในการเอาข้อมูลเนี้ยเข้าไปวางแผน เพื่อที่จะประเมินได้ว่ารากฟันเทียมที่จะใส่ตรงบริเวณที่เราถอนฟันนั้นน่ะมันจะมีความแน่นมากน้อยแค่ไหน แล้วเราถึงจะค่อย go on สำหรับการทำตัวฟันให้กับคนไข้ต่อไปได้ ในกรณี all on เนี่ยเรื่องเหงือกทำไมถึงมีความสำคัญ เราต้องย้อนกลับไปที่การวางแผน คนไข้ที่มาทำ all on แต่ละคนเนี่ยจะมี severity หรือว่าความรุนแรงของโรคที่ต่างกัน การหายไปของฟัน การหายไปของกระดูก หรือการหายไปของเหงือก แต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันเลย ถ้ามันไม่มีการหายของกระดูกและเหงือกในแนวตั้งเลย อันเนี้ยเราถือว่าเราทำฟันสีขาวบน all on อย่างเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีการใช้เหงือกเทียม แต่ในกรณีที่กระดูกล่นลงนะครับ เหงือกหายไป อันเนี้ยเราอาจจะต้องพิจารณาร่วมกับการทำฟันสีขาว พร้อมกับการทำเหงือกเทียม แต่คราวนี้มันจะมีประเด็นก็คือว่า ถ้าเราต้องการความสวยงาม เวลาเรายิ้ม เราจะเห็นว่าริมฝีปากเราเนี่ยจะขึ้นลง ถ้าเราทำเหงือกเทียม แล้วมีเหงือกแท้ เป็นรอยต่อซึ่งกันและกัน และเวลายิ้มเห็นรอยต่อนี้เนี่ย อันนี้มีปัญหาแน่นอน ในกรณีที่มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีการทำ bone reduction นะครับเขาเรียกว่ามีการตกแต่งกระดูกในแนวตั้งหรือแนว vertical เพื่อที่จะล่นรอยต่อของเหงือกเทียมกับเหงือกแท้เนี่ยให้มันซ่อนอยู่หลังริมฝีปาก เราก็ต้องมาดูแล้วว่าคนไข้เนี่ยยิ้มกว้าง ยิ้มแคบ ยิ้มออกมาระดับ ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้อะไรใช้ 3D face scan ถ่ายหน้าคนไข้แล้วก็ยิ้มนะครับทั้งแบบภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด เราจะสามารถเอาข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไปในซอฟต์แวร์ ในการวางแผนเพื่อทำชิ้นงานที่ออกมาสวยงาม และเหมาะสมกับคนไข้ ไม่ว่าจะมีเหงือกหรือไม่มีเหงือกก็ตามได้ ตัวเบาหวานคนไข้สูบบุหรี่เนี่ยเป็นข้อจำกัดหลักๆ เลยสำหรับการทำรากฟันเทียม คนไข้จะต้องได้รับการควบคุมเรื่องโรคเหล่านี้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เมื่อคนไข้อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ดีนะครับ เรียกว่า control diabetes นะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนปกติ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของความเสี่ยงของการเกิดการติดเชื้อ อันที่ 2 ก็คือเรื่องการหายของแผลที่ช้ากว่า เพราะฉะนั้นพอมี 2 เรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ย เราจะต้องมีการให้ premed ก็คือให้ยาฆ่าเชื้อกับคนไข้ที่เพียงพอทั้งก่อนและหลังการทำผ่าตัด อันที่ 2 คือระยะเวลาในการรอการหายของรากฟันเทียมกับกระดูก ก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนไข้ปกติ แต่จะต้องใช้วัสดุช่วยส่งเสริมให้เกิดการหายที่เร็วขึ้น นอกเหนือจากตัวเบาหวานนะครับ หรือว่าการสูบบุหรี่แล้วเนี่ยก็คือโรคกระดูกพรุน ถ้าคนไข้มีโรคกระดูกพรุนอันเนี้ยจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นรากฟันเทียมธรรมดาซี่เดียวก็ตาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากฟันเทียมที่เป็นลักษณะอ่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการยึดโยงตัวรากทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกัน เหมือนกับเราปลูกบ้าน ถ้าเราปลูกบ้าน แล้วเรามีเสาเข็มที่ไม่ดี ใส่เสาเข็มไปในทราย แล้วสุดท้ายเสาเข็มก็ขยับไปขยับมาบ้านมันก็จะพังง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่มีโรคกระดูกพรุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงสำหรับการทำ all on อยู่ วัสดุที่ใช้ในการทำ all on เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงทั้งระบบแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตัวราก ตัวอุปกรณ์ที่ต่อขึ้นมาจากรากฟันเทียม เพื่อใช้สำหรับยึดตัวฟันปลอม แล้วก็ตัวฟันปลอม นะโดยหลักๆ เนื่องจากว่าเป็นหมอศัลยกรรมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ลึกๆในส่วนของ Foundation ก็คือตัวรากฟันเทียม ตัวรากฟันเทียมสำหรับการทำ all on เนี่ยมีการพูดถึงอยู่มากมายนะครับ โดยส่วนตัวก็จะมีประสบการณ์กับหลาย ๆ ยี่ห้อ แล้วก็หลาย ๆ ดีไซน์ของตัวรากฟันเทียม ไม่ว่าจะเป็นรากฟันเทียมแบบตรงนะครับที่เรียกว่า cylinder หรือรากฟันเทียมแบบ taper นะครับที่มีหลาย ๆ คนบอกว่าให้ความแน่นที่สูงกว่า หรือแม้กระทั่งรากฟันเทียมที่เป็น aggressive thread นั่นหมายถึงมีตัวใบรอบๆ รากฟันเทียมที่สามารถจิกเกาะเข้าไปในกระดูกได้ดีกว่า ทั้ง 3 แบบเนี่ย มันคือดีไซน์ของตัวรากฟันเทียม นอกเหนือจากดีไซน์ก็คือเทคนิคในการทำนะถ้าเราเข้าใจกลไกของแต่ละดีไซน์เนี่ยเราสามารถจะ add up หรือว่า add on เทคนิคในการทำเข้าไปด้วยตัวเราเองได้ อย่างเช่น ถ้าเราอยากให้รากฟันเทียมที่เป็น cylinder มีความแน่น เราก็อาจจะกรอน้อยหน่อย ไม่ต้องกรอเยอะ แต่รากฟันเทียมที่มีใบที่สามารถจิกเกาะตัวกระดูกได้ดี อันนี้เราก็ต้องระวังว่าถ้าเกิดเรากรอมากเกินไปไอ้การจิกเกาะเนี่ยมันอาจจะหลวม ตัวต่อมาหลังจากที่เราใส่รากฟันเทียมลงไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าตัว abutment หรือ multi unit abutment ที่จะต่อขึ้นมา โดยปกติแล้วในปัจจุบันตอนนี้มันแทบจะเหมือนกันเกือบทุกยี่ห้อทุกระบบ ก็คือความเอียงความตรงของตัว MUB หรือว่า Multi Unit Abutment ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 0 องศาก็คือตรงเลย 17 องศา 30 องศา หรือบางยี่ห้ออาจจะมีย่อยไปมากกว่านี้เล็กน้อย แต่ไม่ได้เจอเยอะนะครับ โดยหลักๆที่เราใช้กันในปัจจุบันก็จะเป็น 17 องศากับ 30 องศา ในกรณีที่เราใส่รากฟันเทียมเอียงทำไมต้องใช้ Multi Unit Abutment ที่มันมีองศา เพื่อที่จะปรับจากรากฟันเทียมที่เราเอียงเนี่ยให้มันตั้งตรงขึ้นมา แล้วเราสามารถที่จะทำฟันเนี่ยสวมลงไปได้อย่าง parallel มากขึ้น ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่เป็นฟันนะครับ ส่วนนี้เนี่ยแน่นอนว่าหมอพรอสน่าจะพูดได้ดีกว่านะครับ แต่เอาหลักการเบื้องต้นนะครับ ก็คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือตัวที่เป็นไทเทเนียมบาร์นะครับ ก็คือ metal bar เราจะใช้ metal หรือว่าบาร์ที่เป็น metal เนี่ยเชื่อมรากฟันเทียมที่เราใส่ลงไปทั้งหมดทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น 4 ตัวหรือ 6 ตัวก็ตาม จากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาดูว่าเหนือตัว metal bar ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้อะไรเป็นตัวจบฟันนะครับ มีความจำเป็นจะต้องทำเหงือกเทียมไหม หรือทำเฉพาะฟันสีขาวอย่างเดียว หรือจบเป็นฟันอย่างเดียว ไม่ต้องมีเหงือกเทียม ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่การวางแผนแล้วก็การดีไซน์ตั้งแต่แรก อันนี้นอกเหนือจาก metal bar เนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกที่เป็นเซรามิกนะครับหรือว่า zirconia bar ก็เริ่มมีที่ใช้งานกันอยู่พอสมควร ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องดูความเสี่ยงของการใช้งานความแน่นหนา แล้วก็ adaptability ที่มันจะดีกว่า หรือแย่กว่าการใช้ metal bar นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ยังนิยมเป็น metal bar อยู่ นอกเหนือจากประเด็นที่เราพูดคุยกันแล้วนะครับ ยังจะมีประเด็นที่หลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับคนไข้ หรือประเด็นที่ยังเป็นข้อถกเถียงทั้งหลาย เดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนที่ 2 นะครับ